น้องครับน้องครับขอชามะนาวแก้วหนึ่งครับ
ขอชามะนาวนะครับ
ครับ
แม่ดู
เย้นี่พระเอกและนางเอก MV นะครับผม
And we
มากเลยครับ ขอให้ได้100 ล้านวิว
อ๋อ
ครับผม
มีน้องนะครับอ๋อเหรอโอเค
ขอบคุณพี่เวฟครับ
เรียกว่าก็เป็นพระเอกดาวรุ่งสุดปัง ดังไกลมีแฟนคลับมากมายทั้งไทยและต่างประเทศเลยค่ะ ผลงานละครคุณชาย ถือเป็นผลงานที่แจ้งเกิดในวงการแบบเต็มตัวให้กับนักแสดงหนุ่มแจมรชตะ ในบทบาทอาจิวจนกลายเป็นที่จดจำของผู้คนค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็ได้รับโอกาสดีๆ มีงานเข้ามามากมายให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆค่ะ โดยตอนนี้แจมรชตะก็มีซิงเกิลแรกในชีวิต แบบเต็มตัวของตัวเองค่ะ กับเพลงอ่านแต่ไม่ตอบค่ะ ภายใต้ค่ายเพลงของผู้บริหารหนุ่มไฟแรงกั้งเดอะสตาร์นั่นเอง ส่วนเรื่องสถานะของหัวใจ แจมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตตอนนี้มีแต่แฟนคลับเต็มไปหมด ถามว่าเหงาไหมไม่เหงาเลย เพราะเป็นคนที่หาอะไรทำให้ตัวเองไม่เหงาได้ตลอดเวลา เหงาก็ไปเตะบอลไปเจอเพื่อน หรือวันไหนเหงาก็นอน เดี๋ยวก็หายเหงาปล่อยให้เพื่อนมีแฟนแซงไปก่อน หรือถ้าเหงาก็เข้าไปใน X ชวนแฟนคลับคุยก็หายเหงาแล้ว ส่วน DM ตอนนี้มีแต่เพื่อนทักมามากกว่า ถามว่าสเปคชอบแบบไหน ไม่มีสเปคตายตัว แค่รู้สึกโอเค คุยกันรู้เรื่องเข้าใจ สบายใจแค่นั้นพอ ถามว่าโสดสนิทไหม แจมบอกว่าอยู่ในโหมดอ่านแล้วไม่ตอบค่ะ
เดี๋ยวอัปเดตแล้วกัน อย่าเพิ่งไปจองอะไรกันนะ
ไปไหนอะ
ไม่
อ๋อตัวพระนั่นเหรอ ถวายพระ
งานอันนี้
งานอะไรอะ
งานอาหารไงของพ่อ ที่นคร
อ๋อ 18ใช่ไหม
18นะคะน้องยังไม่อัปเดตคืออัปเดตมาแล้วมันเป็นใบเก่า เป็นแพลตฟอร์มเก่าน้องบอกว่าไปจองอะไรนะน้องยังไม่ยืนยันเลยน้องติดงาน แต่พวกเราเริ่มเตรียมมาแล้ว
เดือนนี้เหรอใช่เดือนนี้
เดือนนะ สิงหา โมงเดียวถึงเราก็มาหากินเอาซูน้ำลูกตาหู เป็นนี้แพนด้าเวลา5 ขวบ ไปของโบแลนไป แล้วไม่ได้พาเธอเดียว ลูกนี้ เขาไม่รู้ ไปแล้ว นี่ไงใครรีบทยอยเลย
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ